ช่วงวันหยุดที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนได้มา ทดสอบอยากรู้ว่า FLAIR กับ Rock เนี่ย มันสามารถสกัดช็อตเนี่ยได้เข้มไหม ปกติเขากิน double shot นะครับ ตามร้านกาแฟทั่วไปนะแล้วก็มีภรรยาเขาก็เคยเคยไปทำกาแฟกับพวกเครื่อง auto อยู่เป็นอาชีพนะเราก็ได้มาลองชิมลองดมกัน แล้วก็พบว่า ถ้าเป็นความเข้มระดับ double shot สองคนนี้เขาจะชอบ ช็อตที่มาจากเครื่อง FLAIR นะฮะ ของผมเนี่ยเป็น FLAIR NEO นะ ซึ่งถ้า ใครไปใช้เป็น FLAIR ที่ใส่ ตัวโดสได้มากกว่านี้ แล้วก็ มี portafilter อ่า portafilter ที่ใหญ่ก็ใส่โดสได้เยอะนะ แล้วก็ ใช้เบอร์บดที่ละเอียดกว่านี้ได้ นะครับ ช็อตของเราก็จะเหนียวข้นเข้มข้นนะ ก็จะยิ่ง ไปในทาง ใกล้เคียงเครื่อง auto ดีๆนะ แต่ในเบื้องต้นเนี่ย เพื่อนผมที่ได้ลองชิมเขาก็ บอกว่าก็อาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นเครื่อง auto หรอก แต่ว่า รสชาติดีชอบนะครับ แล้วก็ชอบรสชาติของ FLAIR NEO มากกว่า Rock FLAIR NEO ก็ ใส่โดสได้น้อยกว่า แต่พอเปลี่ยนหัว bottomless เนี่ย เปลี่ยนจาก สีแดงที่มีแถมมาเป็นสีดำ มันสามารถที่ใช้เบอร์บดที่ละเอียดกว่าได้นะ ผมก็เลยทดลองเลยว่า โดยปกติเนี่ยผมใช้กับเครื่องบด ไฟฟ้า ผมใช้เบอร์ที่ผมเคยใช้สมมุติว่ามันเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ กดกำลังสบายเลย กดสบายนะ ทีนี้พอเพื่อนเนี่ยเขา ยกประเด็นเรื่องเกี่ยวกับความเหนียวข้นแบบเฮ้ยเหนียวข้นแบบ เข้มข้นประมาณนี้มา ผมก็เลย นึกไปถึงตอนที่เราพยายามจะใช้เบอร์บดที่ละเอียดเสร็จแล้วเราต้องไปแบบ กดแบบใช้แรงค่อนข้างเยอะอะนะ ผมก็เลยลองดูขยับเบอร์บดลงมาอีกครึ่งเบอร์คือลงลงมานิดๆนะฮะเผอิญเครื่องบดไฟฟ้าผมเนี่ยมัน เวลามันขยับเบอร์เนี่ย มันขยับ เป็นคล้ายๆกับว่า range มันจะใหญ่ๆ มันจะเป็นศูนย์ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง หนึ่งจุดห้าสองอ่า ไอ้นี่คือจุดที่ สู้เครื่องบดดีๆไม่ได้ เพราะเครื่องบดดีๆเนี่ยมันจะ fine tune แบบทีละน้อยอาจของผมเนี่ยอาจจะเป็น ศูนย์ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง นะมันกระโดดสาม step เลย แล้วก็เป็นเป็น range ที่กว้าง แต่ว่าเครื่องบดที่ละเอียดขึ้นไปนะฮะ มันจะ fine tune แบบ อาจจะไปทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยได้นะมันจะ fine tune ได้เหมือนเหมือนกับว่าตัว ที่บดมือ ซึ่งมันมีเบอร์ละเอียดนะ พอมันมีเบอร์ละเอียดเนี่ย มัน fine tune ไปหาใน setting ที่เราชอบได้นะ แล้วถามว่ามันมันจะมีผล กับช็อตไหม ล่าสุดที่ที่ลองมาชิมกันมามาคุยแลกเปลี่ยนกันเนี่ย ผมคิดว่าก็มีนะ แล้วก็ในคลิปก่อนๆที่เคยทำไว้นะฮะเกี่ยวกับการสกัด Flair เนี่ยต้องมีการอุ่นหัวมีการอะไรนะฮะมีขั้นตอนของมันแต่พอตอนหลังๆเรากินไปแล้วประมาณสักสองปี ผมก็จะรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยของง่ายๆ อยากแบบง่ายๆแบบไม่อยากจะ ไม่ต้องการ preheat ไม่เอาเอาแบบใส่กาแฟน้ำร้อนเทกด <laughs> จับเวลาไม่ได้จับนะแต่ตวงนะฮะพอมัน ได้เมล็ดที่ค่อนข้างนิ่ง แล้วเราทำทานบ่อยๆเราทำทานใส่นมบ้าง steam นมบ้าง เรารู้สึกว่า เอ้ยรสชาติประมาณนี้โอเคละพอได้ อ่า มีวันก่อนเนี่ยแหละครับที่เพื่อนผมมาแล้วเขามาด้วยความอยากจะรู้อย่างละเอียดนะนั่งทดลองกินกัน เจ็ดแปด แก้วนะว่าเอ้ย กินเอสเปรสโซ่ pure แต่ละอันมันหนักเบายังไงรวมไปถึงลองเมล็ดด้วยนะแล้วก็อันนี้เป็น เรื่องดีๆที่มาแนะนำเพื่อนๆก็คือ มันจะมีกาแฟอยู่ตอนแรกๆนะฮะผมทานเนี่ยผมก็ กินในใน rate ราคาประมาณสองร้อยแปดสิบไปถึงสี่ร้อยห้าสิบ สำหรับสองร้อยกรัมหรือสองร้อยห้าสิบกรัม เราก็จะมี กาแฟดีๆที่เราชอบอยู่มากมาย พอตอนหลังมาเรารู้สึกว่าเอ๊ะจะทำยังไงจะประหยัดกว่านี้ได้ผมก็เลย เริ่มไปหาใน rate ประมาณสองร้อยกรัมประมาณไม่เกินสองร้อยบาทอ่าพอตอนนั้นเริ่มมีไอเดียแล้วว่า เฮ้ย เผื่อว่าทำเป็น co-working space แล้วหาเครื่อง auto มาสักเครื่องหนึ่ง แนวโรงแรมอะแนวแนวเล้าสนามบินอะเครื่อง auto มาตั้งเลย แล้วหาเม็ดกาแฟดีๆสักตัวหนึ่ง ที่มันเป็น commercial mass นะ แล้วก็ใครมาใช้ working space ผมเนี่ยก็กดกาแฟกินกินได้เลยไม่จำกัดกดกินเลยกับเครื่อง auto นะเหมือนอารมณ์บุฟเฟ่ตอนเช้าโรงแรมอะไรเงี้ย ผมก็เลยเลยเริ่มมองหาไปครับว่าเม็ดที่เป็น แนว commercial mass ก็คือมันจะมีเม็ด mass ซึ่งราคาจะ น้อยสุดนะ แล้วมันก็จะมี commercial mass คือเริ่มมีการใช้ตัววัตถุดิบที่ ดีขึ้นมาหน่อยนะอาจจะเป็น blend บราซิลผสมอะไรเข้าไปหน่อยอะไรประมาณนี้นะฮะผมก็หาอยู่พักหนึ่งจนไปเจอ กาแฟอยู่โรงหนึ่งครับ อยู่ที่ ราชบุรีนี่แหละนะ แล้วก็พี่ๆที่เคยไปเจอกัน <laughs> ในราชบุรีเนี่ยมีมีพี่ๆหลายคนมามาทักทายมาเจอกันนะก็รู้ผมรู้สึกดีใจมากที่ที่แบบ เออเข้ามาทักทายกันนะ อยู่ราชบุรีก็ลองอันนี้เลยฮะลองลงนี้เลยอยู่ดำเนินนะเขาชื่อออส โอ แซด นะฮะ ออส Coffee Roaster สัญลักษณ์เขาจะเป็นแม่มดแบบเนี้ย คือผมไปเจอมาโดยบังเอิญนะคือรุ่นรุ่นรุ่นน้องคนหนึ่ง ทำงานอยู่ที่ราชบุรีนานแล้วเขาบอกว่ามีโรงนี้ เหมือนเขา supply ไปให้หลายร้านเลยร้านดังๆ supply ไปให้ร้านในราชบุรีด้วยผมผมได้ยินข้อมูลแค่นั้นเผอิญผมไปคุยงานที่ดำเนิน แล้วขับรถผ่านไปอ้าวร้านเขาอยู่ตรงนี้นะฮะ ร้านเขาอยู่ริมถนนเลยนะเป็นโรงคั่ว ในร้านเขาก็จะมี เครื่อง auto นะฮะ แล้วเขาก็ชงกาแฟขายด้วย แล้วก็ จะมีสินค้า ที่เป็น กาแฟคั่วแบบนี้ วันที่ผมไปเนี่ยเขาจะมีทั้งที่เขาตีแบรนด์แล้วก็ที่เขา โอ อี เอ็ม เขาไม่ตีแบรนด์แล้วก็ขายขายแบบเยอะๆอะนะฮะ ผมก็ลองไปซื้อมาเลยฮะ เขาจะมีสาม blend จะมีเป็น เอสเปรสโซ่ roast กาแฟอันเนี้ยเท่าที่ ให้เมียกิน เมียบอกว่าชอบ เพราะว่ามีความมีความช็อกโกแลตอย่างชัดเจนนะ เอ่อแล้วก็ วันก่อนเพื่อนผมมานะเพื่อนผมเนี่ยเมียเมียของเพื่อนเนี่ยเคยทำกาแฟเป็นบาริสต้าอยู่ ผมก็ให้เขากิน เขาบอกว่าเฮ้ยดีลงไหนนะเผื่อเขาจะเอาไปขาย <laughs> เออ เขาบอกว่าดีอ่าอันนี้ผมก็เลยกล้ามาแนะนำเพื่อนๆว่าเฮ้ย ราคาไม่ถึงสองร้อยฮะหนึ่งร้อยแปดสิบห้ามั้ง สองร้อยห้าสิบกรัมราคาดีนะถือว่าเป็น commercial mass นะผมว่าอันนี้โอเคเลย อันนี้เป็น dark roast นะครับสำหรับคนกินเข้มนะแล้วก็ เมนูนมถ้าทำ double shot ก็คือจะเข้มข้นเข้มข้นสุดๆนะฮะ เรียกว่าตื่นนะฮะ แล้วเขาก็จะมี House Blend เข้าใจว่าคั่วมาทาง มาทางกลางไปเข้มเพราะว่าสีเม็ดจะต่างกันเลยไอตัว Dark Roast จะจะดำเลยดำดำมาเมี่ยมเลยนะฮะ ไปซื้อกินมาสองครั้งแล้วคั่วใหม่ดีแล้วก็ไม่มีกลิ่นอะไรทั้งสิ้นที่ที่ผิดแปลกไม่ไม่มีรสชาติอะไรที่ผิดแปลกเปรี้ยวน้อยมากอันนี้สำหรับคนที่ ไปชงเบ็ดนมนะท่านลองเข้าไปดูที่นี่ผมว่าเป็นของที่ราคาดีแล้วก็คุณภาพดีด้วยซ้ำนะฮะแล้วผมก็ไม่ได้รู้จักกับเขานะฮะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยที่นี่โอเคราคาดีเผื่อเพื่อนๆคนไหนเปิดร้านนะครับมีการชงเมนูนม หรือว่าอยากหาคั่วกลางหรือว่าคั่วเข้มกลางไปเข้มไปไป dark roast เนี่ยท่านก็ลองสักหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทลองสั่งไปดูว่าเฮ้ยโรงนี้เป็นยังไงบ้างนะอยู่แถวบ้านผมนี่เองนะอยู่ราชบุรีนะครับ ขอสรุปนิดนึงคือความเข้มความหนืดเนี่ยถ้าใส่โดสได้เยอะเครื่องเนี่ยรับ กับการบดละเอียดได้นะก็จะได้ช็อตที่มีความเข้มข้นเหนียวข้นในในตระกูล Flair ทั้งหมด FLAIR NEO ก็จะทำไอ้ตรงนี้ได้ดีน้อยที่สุดผมเนี่ยใช้มานานละผมพอใจนะครับแต่ก็มีดอกจันไว้นิดนึงว่าเมื่อประมาณกลางปีผมก็ซื้อ FLAIR NEO อีกอันหนึ่งเนี่ย ให้พี่ชายเขาก็ไปทำเลยเขาก็ไปทำกินของเขาอยู่พักหนึ่งวันหนึ่งผมก็ไปบ้านเขาผมก็ไปลองจับลองใช้ปรากฏว่าผมรู้สึกโดยส่วนตัวว่าวัสดุเนี่ยเปลี่ยนไปวัสดุ ของอุปกรณ์ตัว FLAIR NEO เนี่ยแล้วก็การหยิบจับใช้งาน Experience การใช้ความรู้สึกการใช้เนี่ย ไม่เหมือนเวอร์ชั่นแบบที่ผมมีนะดังนั้นคลิปที่ผมเคยทำรีวิว FLAIR NEO ไว้แล้วถ้าเกิดท่านใดไปดูเนี่ย ผมให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า FLAIR NEO ที่ผมมีในช่วงนั้นกับ FLAIR NEO ที่ท่านจะสั่งซื้อในตอนนี้ มันอาจจะไม่เหมือนกันแล้วนะครับ ดังนั้นท่านก็ โปรดใช้วิจารณญาณหรือท่านอาจจะ ไปหาที่ลองก่อนนะว่าไอ้ FLAIR NEO ในเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยมันหยิบจับการใช้งานเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับก็ ต้องขอขอบพระคุณ ท่านผู้ชมสำหรับการติดตามขอให้ทุกท่าน มีสุขภาพดีในวันปีใหม่แล้วก็ หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะค้าขายร่ำรวยเฮงเฮงเฮงนะครับ ถ้าเจอกันข้างนอกทักทายกันได้ อันนี้ก็คือ กาแฟ เข้มๆเมื่อกี้นะฮะ โดยใช้ Smart Dripper ทำง่าย แล้วก็รสชาติออกมาสามารถจะดึง flavor ดึง taste note อะไรออกมาได้อย่างเหลือเชื่อ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย ทำง่ายนะฮะ ตัวนี้ที่ผมกินเนี่ยเป็น Medium Dark นะฮะ เป็นของ Stand Tall Coffee Roaster ได้เป็นรสแบบ กาแฟที่เข้ม กินเพื่อที่จะเบรกความหนาวเย็นกับ ความแซ่บของ เอ่อลาบที่ไปกินมาเมื่อกี้ <laughs> ก็เลยเอาไอ้นี่เบรกซะเลย แค่นี้นะครับ ขอให้โชคดีปีใหม่นะครับ